เดี๋ยวคุณอาพักห้องนี้นะคะ
นี่ บ้านแกเนี่ยก็ออกจะหลังใหญ่ ทำไมแกให้ฉันมานอนห้องเล็กกระจิ๊ดรีดเท่ารูหนูแบบนี้ล่ะฮะ เปลี่ยนห้องได้ปะ
ห้องนี้เป็นห้องรับแขก ห้องนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
ก็ได้ ที่นอนบ้านแกเนี่ยมันนุ่มดีจังเลยเนาะ
คุณอาคะ ทำไมคุณอาไม่ถอดรองเท้าก่อนขึ้นเตียงล่ะคะ แบบนี้เตียงมันก็สกปรกหมดสิคะ
นี่ ทำไมอะ อยู่บ้านเนี่ยฉันก็ทำแบบนี้จ้า ขึ้นมานอนนิดๆหน่อยๆเนี่ยทำเป็นบ่นไปได้ บ่นเยอะระวังหน้าแกเนี่ยมันจะแก่เร็วนะ
แต่ที่นี่มันไม่ใช่บ้านคุณอานะคะ คุณอาก็ต้องถอดรองเท้าสิคะ ไม่มีใครเขาใส่รองเท้าขึ้นเตียงกันแบบนี้หรอกนะคะ
เตยลูก ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปพูดจาแบบนี้กับอาสิ
นั่นสิ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่มีสัมมาคารวะ เด็กสมัยนี้ไม่ได้เรื่อง
แต่คุณอาก็อายุห่างจากหนูไม่กี่ปีเองนะคะ
เตย
บ้านแกนี่มันนอนสบายจริงๆเลยนะเตย โอ้โห กับข้าวเยอะแยะไปหมดเลยอะ ถ้างั้น ฉันขอชิมหน่อยนะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ใช้ได้เลยเนี่ยอร่อยดีอ่ะ เตย อาจะขอมาอยู่กับแกสักอาทิตย์หนึ่งนะ
ค่ะ อาคะ ใช้ช้อนดีกว่านะคะ
เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย อาตื่นนอนมาแล้วอาเนี่ยก็ล้างหน้าแล้วก็ล้างมือเรียบร้อยละ ดูสิ ยังสะอาดอยู่เลยเนี่ย
กับข้าวกินกันหลายคน ใช้ช้อนกลางดีกว่านะ
ใช้ก็ได้ จะซีเรียสทำไมก็ไม่รู้ อร่อย อร่อยอ่ะ กับข้าวบ้านพี่จานมาอร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อร่อย กับข้าวบ้านพี่มันอร่อยจริงๆเลยนะพี่จาน กับข้าวบ้านพี่นี่มันอร่อยจริงๆนะพี่จาน อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ เด็ก อะไรเนี่ย บ้านก็ออกจะใหญ่โต ทำไมกับข้าวมันมีแต่ผักอ่ะ แล้วแบบนี้มันจะมีประโยชน์ไหมเนี่ย ดูสิ พี่ตาล เมื่อกี้ฉันเห็นในตู้เย็นอะมันมีหมูเห็ดเป็ดไก่มีกุ้งมีปลามีหอยเต็มไปหมดเลยอะพี่ พี่เป็นเชฟเก่านี่ พี่ไปทำมาให้ฉันกินหน่อยนะฉันอยากกินน่ะ นะนะพี่เนาะนะ นะพี่นะ
เดี๋ยวพี่ไปทำให้ก็ได้ พี่ไปทำให้เลยนะ
พี่ตาลเนี่ยยังใจดีเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะพี่ <laughs> พี่ตาลรีบๆทำมานะพี่ ฉันหิว ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ย ว้ายตายตายตาย จะทำอะไรอ่ะ
จะซักผ้าค่ะ
จะซักผ้าเหรอ
ค่ะ
ซักให้ด้วยนะ อาฝากด้วย เดี๋ยวจะไปดูซีรีส์ต่อก่อนอีก2 ตอนมันจะจบละ ไปละไปละ
เฮ้ยแต่หนูไม่ใช่คนใช้นะคะ อะไรวะเนี่ย
เน่ไปไหนกันมาเนี่ย ปล่อยให้ฉันนั่งรอ นอนรอจนรากฉันงอกหมดละ เตย เดี๋ยวแกเนี่ยหาไม้กวาดมาทำความสะอาดหน่อยนะแกดูสิเนี่ยบ้านมันสกปรกไปหมดแล้วอะ ฉันอยู่สกปรกแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
นุ้ย เตยเขาซื้อเสื้อมาให้อ่ะ ลองดูสิว่าชอบไหม
มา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  ไหนมาดูหน่อยสิ อะไรอ่ะ ซื้อเสื้อผ้าอะไรมาให้ฉันเนี่ย ที่ตัวเองนะซื้อกระเป๋าใบละตั้งหลายหมื่น ที่ซื้อเสื้อผ้าให้ฉัน <gasps> ตัวละไม่กี่ร้อย ฉันไม่อยากได้หรอกนะ ฉันอยากได้ แบบเนี้ยแบบแกอะ แกไปซื้อให้ฉันหน่อยสิ
คุณอาคะ หนูจะซื้อใบละพัน ใบละหมื่น หรือใบละแสน มันก็เรื่องของหนู เงินก็เงินของหนู หนูทำงานหามา ไม่ได้ขอใครมานะคะ
แต่ลูก พูดจากับอา พูดดีๆสิลูก
พ่อก็ดูน้องพ่อสิคะเขาพูดดีๆกับหนูซะที่ไหนอะ
พอละ ฉันไม่เอาเรื่องเสื้อแกแล้วก็ได้ แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเจ้าจ๊อบมันจะซื้อบ้าน ราคา3 ล้านบาท แกก็ไปคิดดูเองละกันนะว่าแกจะช่วยน้องเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะ จ๊อบจะซื้อบ้าน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูคะ
เน่ เตยแกกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ ฉันเนี่ยเป็นอาแกนะ พี่ตาล ดูลูกสาวของพี่สิ พี่เลี้ยงลูกยังไงให้มันมายืนต่อปากต่อคำกับฉันอยู่เนี่ย นิสัยเสียแบบนี้ พี่ต้องจัดการมันให้ฉันนะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่จัดการให้
อ้าวเฮ้ยพี่จะไปไหนอะไหนบอกว่าจะจัดการให้ฉันไง ไปไหนของเขาวะเนี่ย แต่ยังไงเนี่ยเรื่องที่จ๊อบมันจะซื้อบ้าน แกเนี่ยก็ต้องเป็นคนช่วยน้องออกนะเตย
ไม่ค่ะ แม้แต่บาทเดียวหนูก็จะไม่ให้ จ๊อบเป็นลูกของคุณอาไม่ใช่เหรอคะ คุณอาก็จัดการเองสิคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับหนู อ๋อและอีกอย่างเนี่ย หนูก็ทนคุณอามามากพอแล้วนะคะ ออกไปจากบ้านหนูได้แล้วค่ะ บ้านหนูเนี่ยไม่ต้อนรับคุณอาอีกต่อไปแล้วค่ะ ออกไปสิคะ
นี่ กล้าดียังไงมาไล่ฉันฮะ ฉันเนี่ยเป็นอาของแกนะ แกไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉัน
หนูมีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าที่นี่มันคือบ้านของหนู
เจ้าของบ้านเขาไล่แล้วอะ รีบออกมาสิ
พี่ตาล พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เมื่อก่อนแกเคยเอาเปรียบฉันอย่างไง ฉันไม่เคยสนนะ แต่ตอนเนี้ย แกจะมารังแกลูกสาวฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะไม่ทนแกอีกต่อไป
พี่ตาล พี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
เตย เอาขยะนี้ออกไปทิ้งเลยลูก
ได้ค่ะพ่อ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ นี่แกจะเอาของฉันไปไหนอ่ะเอาของฉันมานะ นี่ นี่ แกจะเอาของฉันมาโยนแบบนี้ไม่ได้นะ พวกแกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ พี่ตาล ตาย จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ต่อไปอ่ะ ลูกก็จะไม่มีอาแบบนี้แล้วนะ พ่อ ก็จะไม่มีน้องสาวแบบนี้เหมือนกัน